เป็นเรื่องที่น่าสนใจและสำคัญมากที่คณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมพิเศษ เพื่อดำเนินงานสำหรับพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็มีการตัดสินใจที่น่าสงสัยอยู่บ้างมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันอย่างไรบ้าง การไว้ทุกข์และแต่งดาม นายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้สถานที่ราชการลดธงครึ่งเสา 30 วัน และขอให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์ด้วยการแต่งกาย1 ปีนับแต่วันนี้ ซึ่งนี่คือการแสดงความเคารพและอาลัยต่อพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้ดำรงพระอิสริยาภรณ์ตลอด 70 ปี แต่ที่น่าสงสัยคือการไว้ทุกข์และแต่งดำเหล่านี้ มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และกิจกรรมของประชาชนทั่วไปอย่างไรบ้าง มีคนให้ความเห็นถึงการแต่งกายและแต่งสีดำไม่ได้ว่าจะทำให้เกิดความฉูดฉาด หรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ทำให้เกิดความเสียใจ และไม่เหมาะสมกับความเป็นไทย คอนเสิร์ตและงานรื่นเริง นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่า จะพยายามหาช่องทางที่ทำไม่มีผลกระทบต่องานรื่นเริง และคอนเสิร์ตแต่ก็ต้องดูเรื่องวัฒนธรรม และประเพณีให้เหมาะสม ซึ่งนี่คือการที่คณะรัฐมนตรีรับรู้และปรับตัวตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ที่น่าสงสัยคือการดำเนินการในเรื่องนี้จะมีผลกระทบต่อกิจกรรมบันเทิง และธุรกิจ ในบริเวณใกล้เคียงอย่างไรบ้าง มีคนให้ความเห็นว่าการลดความรื่นเริง และความสนุกสนานอาจทำให้เกิดความเสียใจ และไม่เหมาะสมกับความเป็นไทย การลงนามสร้างสันติภาพ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าจะมีการลงนามถ้อยแถลงการกำหนดแนวทางสร้างสันติภาพระหว่างไทย และกัมพูชาแต่ก็มีการยกเลิกการเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการในวันนี้ ซึ่งนี่คือการที่คณะรัฐมนตรีพยายามหาทางที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย แต่ที่น่าสงสัยคือการลงนามแนวทางสร้างสันติภาพจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างไรบ้าง มีคนให้ความเห็นว่าการลงนามนี้อาจทำให้เกิดความสับสน และไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การร่วมมือจากทุกภาคส่วน รัฐบาลได้ขอให้ทุกภาคส่วนร่วมมือในการดำเนินงานอย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ โดยเฉพาะภาคธุรกิจเอกชน และภาคบันเทิง ซึ่งนี่คือการที่รัฐบาลรับรู้และเข้าใจความต้องการของประชาชน และธุรกิจในปัจจุบัน แต่ที่น่าสงสัยคือการร่วมมือในการดำเนินงานนี้ จะมีผลกระทบต่อกิจกรรมของภาคเอกชน และธุรกิจอย่างไรบ้าง มีคนให้ความเห็นว่าการร่วมมือนี้อาจทำให้เกิดความขัดแย้งและไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ ความคิดเห็นของคุณ เรื่องนี้มีความสำคัญมากต่อประเทศไทย และประชาชนแต่ก็มีความสงสัย และความคิดเห็นต่างๆที่เกิดขึ้น คุณคิดว่าการดำเนินงานของคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลในสิ่งเหล่านี้ จะมีผลกระทบต่อประเทศไทย และประชาชนอย่างไรบ้าง คุณมีความคิดเห็นอะไรต่อเรื่องนี้หรือไม่ มาบอกให้รู้เพื่อให้เราได้เป็นการเมืองด้วยกัน